สวัสดีจ้า มื้อนี้ไปทำบุญอยู่วัดมาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ได้ข้าวปุ้นจ้า พี่ ได้นี่มาพวงหนึ่ง มีรูปนำเด้ ถ่ายไว้อยู่ พวงหนึ่งบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ของเฮียโดมไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไหน
ของหมา ขอดูรูปหน่อย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนทำไง
ขา
สวัสดีครับ เฮียโดมลูกหมาม้า มารายงานตัวแล้ววันนี้ครับ อยากกินหม่ำๆใช่ไหม กล้องหมาม้าใช้กล้องหลัง โดมไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมวันนี้ หืม ไม่ไปโรงเรียนเลย กลับกล้องก็ไม่ได้ มันเหมือนกับว่าแมนไอโฟนเนาะ ถ้วยบักใหญ่ถ้วยบักใหญ่ จ้าให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะจ้า เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย